Bye bye baby my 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 life それなら僕と踊りませんか Bye bye baby my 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 life だってそれは退屈の合図。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiece Bountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมพาไปอยู่กับไคโด boost สามนะครับผมหรือ boost ห้าสิบเอ็ดนะมากับเหรียญเอ่อสามไคโดนะครับผมเซต damage สุดตึงนะครับผมแล้วก็เอ่อได้ทั้งหมดห้าแท็กนะครับผม sup หนึ่งร้อยหกสิบนะอืมคือต้องบอกว่าเป็นไคโด boost ตันเลยดีกว่านะครับผมก็คือมันขาดแค่อันเดียวคือ stack เขาเต็มแล้วนะเออมาดูนะครับผมหลายคนที่แบบคิดถึงตัวละครนี้พี่ตอมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเล่นใน stream ก็ไม่ค่อยได้จับตัวนี้นะเดี๋ยวไงมันลือปืนนิดนึงในวับทมิน <laughs> โอ้โหกระเด็นออกไปอือหือเราวับเลยนะครับผมเพราะว่าจังหวะเราเราต้องอ่านจังหวะอ่านเกมนิดนึงนะอืมวัดเดย์อุ้ยอุ้ยอะไรวะอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะเอาแล้วแม่มันโดนอย่างนั้นนะโอ้โหมันแหลกนะครับผมมันแหลกไอ้ช่วงนี้เพื่อนๆแหลกกันบ้างไหมนะโอ้โหเจอเจออันเบอร์เลยอันเบอร์อันเบอร์นี่ทิมหน้าหงายไปเลยนะครับผมนี่ไงโอ้โหแตก เก้าพัน คุณดูความแรงเด็คือ damage แรงจริงนะแล้วก็แม่งแบบ stack เต็มนะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะนี่ไงโคซัดเซ ไม่มีใครเราก็ดึงคือตัวนี้ง่ายนิดเดียวเล่นไม่ได้ยากนะครับผมคือลงหัวให้แม่นแค่นั้นเองแล้วถ้าจะลงหัวให้แม่นถ้าดีจริงๆนะคุณต้องดู map เห็นศัตรู dodge ก่อนด้วยนะครับผมคือถ้าศัตรู dodge มันฟาดมันโดนทันทีอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้คือแบบเออแนวทางนี่ไงแห่ไปทีนึงแตกเลยเออโคตรตึงเห็นไหมเราแบกได้นะครับผม ใครมาใครมาใครมาแทงผมใครมาแทงผมตอนยึดธงอืมแทงอย่างนั้นโอ้โหเก็บสามเลยนะครับผมจังหวะนี้โคตรตึงเลยคือ damage เขาแรงจริงนะแบบสำหรับ boost อันนี้นะครับผมแต่ว่าเขาไม่ใช่ตัวละครที่ถึกนะครับผมคือเป็นสายวิ่งนะมันไม่ถึกเออดังนั้นเนี่ยมันไม่เราจะไปบวกเป็นสายหมัดนะครับผมเราเน้นวงนอกทมินไปหนึ่งเดียว โคตรแรงนี่ดึงเลยนะครับผมเห็นไหมมี knockback ด้วยนะครับผมเรียบร้อย พวกคิดรอมันสู้ผมไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะ อ้าวงี้เหลือห้าธงงั้นผมเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะได้เลยคิสลอโคซัตเซปัง <laughs> อยู่กับที่คิดรอมันดอนไม่ทันหรอกนะครับผมโคซัตเซอยู่ที่แล้วธงหายไปพอดีนะอืมอ้าวเฮ้ยธงหายเยอะเลยนะครับผมเพื่อนกันธงหน่อยคือเราดึงเนี่ยเพื่อนต้องกันนะเออเราเป็นไคโดคือคนเล่นไคโดจะบ่นนะครับผมว่าไอ้กันธงหน่อยเว้ยอะไรอย่างงี้นะอืมเนี่ยครับผมซึ่งด่านนี้ดีนะมันสามารถ warp ไปธงไหนก็ได้นะครับผมอยู่ที่เราเลือกนะอืมโอ้โหหลบไม่ทันอันนี้พลาดแห่ไปทีนึงไอ้น้องเออเป็นไงเดี๋ยวช่ำก่อนเอ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันแหลกอ่ะ โอ้โห เกม lag มากนะครับผมนะเออเซิร์ฟแบบเอาเงินไปทำอะไรวะบันไลนะครับผมเรียกไม่ต้องเรียกบันไดแล้วเรียกบันไล <laughs> แซวนะครับผมอ่ะแห่ดีงี้ <laughs> โอ้ดอทเนี่ยผมใช้จิตวิทยาเอานะบางคนถามอูพี่แบบเล่นไงนะผมจะว่าจิตวิทยาครับผมเดินไปเหมือนจะ skill แต่ไม่ skill อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าดีนะเออเดินไปหลอกๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมเป็นเทคนิคนึงนะจิตวิทยาก็ได้ปะอืมอะไรใครให้ดึงโอ้โหนี่กาตุยเรียบร้อยโคซัสเซโอ้โหไม่โดนนะครับผมแหมการจะปิด job อีกหนึ่งตัวคือ skill เขาแรงมากนะโคซัสเซโอเคครับคลิปนี้ full gameplay ครับผมจัดไปเต็มๆครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับมาตาที่สองนะครับผมในกดส่งกู๊ดจ็อบให้เพื่อนไปเลยนะมาให้เพื่อนมีกำลังใจเพราะว่าเราไม่มีโล่เลยแม่ง <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ยโอเคต้องใส่ความปวดของเรานะครับผมเราจะแบกธงเลยนะโอเคยึดทมินโอเคฝั่งนู้นเขายึดดีเลย์นะครับผมเหมือนเขายึดดีเลย์ไงไม่รู้แล้วเราเตรียมตัววาร์ปไปเลยเขาจะไม่ทันตั้งตูโอ้โหโดนไปหมื่นกว่าไม่ดู map เลยน้องอืมอ้าวเมเสอร์รักษาสิวครับผมหลบยากจังวะขนาดนี้มันไม่ perfect อีกเหรออะไรบิ๊กมามเนี่ยโดนตีสองจังหวะแล้วก็แห่ไปครับผมนี่ step ง่ายมากเลยครับเล่นตัวนี้บอกเลยอย่าเฮเวลลี่นะอย่าเฮเวลลี่อู้ไม่โดนนะครับผมไม่โดนได้ไงวะ <laughs> บักดอสอย่างนั้นเหรอนี่ตีตียัดหน้าตีตีโอ้โห มันมันผมว่ามันแหลกๆป่าวะ <laughs> เราจะแพ้เพราะมันแหลกนะครับผม เออมีคนถามว่าพี่ผมไม่นำหนุน bug dodge แล้วพี่แบบเล่น bug dodge ทำไมไม่ใช่นะผมผมตั้งใจที่จะเออทำ perfect dodge นะครับผมแต่ว่าเรา bug dodge เพื่อกันเหนียวนั่นเองนะอืมก็ไม่ได้คือสนับสนุนให้คนฝึก perfect dodge นะครับผมอ่าประมาณนี้นะโคซัตเซเห็นไหมแต่ผมไม่จำเป็นผมก็หนีทมินไปหลบโอ้โหอย่ามาตกไอ้ลูกชายโบไม่ชอบนี่โบไม่ชอบโบหนีก่อนอืมโอ้ยโบแข็ง <laughs> โบแข็งโป๊กอะไรเนี่ยบางแพนนึกว่าลูฟี่เอ็กไปไกลๆไป <laughs> ใครไปไกลทำเหรียญ ทำเหรียญเหรออะไรมันจะสู้ใครได้วะเออดึงอุ้ยต้องเอาเลือกกันนะครับผมเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวก่อนเอาเลือกก่อนอืมขอเลือกกันได้ไหมลูกชายไอ้ลูกชายกูพ่อมึงนะเออเลยโคซัสเซนหนีตึง <laughs> เอ้า ใครใครที่หาร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับผมสามารถทำหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับเติมได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมนะถูกกว่าในเกมจริง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถไปเติมกันได้นะครับอืมโอเคกลับมาใหม่นะผมเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิไคโดนะครับผมนะมาแล้ว ธงตอนนี้ธงเราก็ยังนำอยู่ คือมันสุดยอดมากมันสุดยอดจริงๆแฮ่ไปทีเอ้ย อะไรหรอเฮ้ยไม่ยอมให้ดึงไม่ยอมให้ดึงโอ้เล่นไปขับไปเป็นไรวะโคซัดเซ่ โอ้ดึงเป็นไงครับเป็นไง channel ผมอารมณ์ดีไหมคุณชอบไหมเอ้ยใครมาโบไม่ชอบโบไม่ชอบเลลี่เลลี่ไม่ชอบโบ เลลี่ เลลี่ไม่ชอบโบแล้วโดนตีขนาดนี้ดึงทมินครับผมใครเกิดวะปกป้องสมบัติอะไร อืมสมบัติแค่นี้ไปหาที่แกนไลน์สิน้องอืมแห่ไปหนึ่งทีนะผมเขาไม่มี skill แล้วไงเขาไม่มี skill ผมรู้ผมจำได้นะผมความจำดีเป็นเลิศปัง <laughs> ลงมาบิ๊กมันขอดึงขอดึงได้ปะขอบคุณนะผมเห็นมาแรงสูงๆเขาเล่นกันแบบนี้เขาไม่ไม่แย่งกันดึงเข้าใจไหมดึงไปที่เรียบร้อยโอ้โหเลือดแม่งเด้งกระจายเลยนะบอกเลยโคตรตึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสู้กันไปเหอะขอแอคอาร์ตหน่อยนะบอกแล้วโบแห่ไปทีหนึ่งแห่ <laughs> สาระไม่มีนะครับผมอารมณ์ดีเป็นวันครับไปพบกับคลิปต่อไปเลยครับ มาตาที่สามกันนะครับผมก็ตอนนี้เราเจอกับทางน้องจากเรือ โฟร์ อี ด้วยนะครับผมแต่เขาจะไม่มีทางรู้ว่าเป็นผมนั่นเองนะเพราะว่าผมปลอมตัวแนบเนียนเออเขาเรียกการปลอมตัวขั้นเทพโคซัสเซทมินป้า <laughs> เรียบร้อยโคตรแรงนะครับผมนานิกะไม่ฟูนโดนผมฟาดเลยนะใครมา ไอ้นี่ใครอ่าไอ้ลูกชายอันนี้เป็นน้องเรือโฟอีแน่เลยนี่ตีแรกไปดิตีแรกกระบองใครใหญ่กว่ากันกระบองใครใหญ่กว่ากันโอ้โห เกิดปุยเกิดปุยก็โดนตัดเลือดไปแล้วนะอุ้ยเขาเคาน์เตอร์ผม นานๆเจอยามาโตะแดงก็ทีเฮ้ยระวังดิหลบทมินแล้วก็โคซัสเซไม่ให้ไปไหนเฮ้ยพอก่อนขอขอหนีก่อนได้ไหมขอหนีก่อนได้ไหมใจเย็นพอได้แล้วแห่ไปทีโอ้เกิดโดนกระเด็นไปเลยนะเฮ้ยผมสู้ไม่ได้ว่ะผมถอยก่อนนะเพราะเลื่อนน้อยเกินปุยโบไม่ชอบเอออ้าวอ้าวอย่างนี้ดีดิอย่างนี้ดีดิเราตีเขาเอาเลือดนะครับผมนี่ไงเลือดเด้งก็เยอะเลือดเด้งก็เยอะเลยเฮ้ยเลือดเด้งก็เยอะเลยอืมโบไม่ชอบโบตีหน้าเลย เรียบร้อยเฮ้ยแม่งเติมกันเร็วจังวะ แห่ไปก่อนอู้จะตายไหมเนี่ยเนี่ยโบไม่โบโดนตัดเลือดโคซัสเซปัง แร็กนาร็อก แร็กนาร็อกโว้ยอุ้ยตายเลยนะครับผมโดนใครวะ โอ้โหมันจะโดนโอ้โหโดนจังน้องโฟอี เกิดใหม่เป็นลูก โฟ อี นะครับผมมาแล้ว <laughs> ดึงก่อนโอ้ตายแล้วเล่นอย่างนี้ผมก็ดึงไม่ได้นะสินะครับผมแต่เขาไม่รู้เป็นผมไงเรากระซิบกระซิบกระซิบคนดูคนดูกับผมรู้เท่านั้นนะเออไม่ต้องไปบอกเขานะครับผมอืมไม่ต้องบอกเขาคือผมแปลมปลอมตัวแนบเนียนเว้ยเขาจะไปเล่นไคโดบูทสามบูทตันเออก็เรียกเกือบบูทตันลบทมินไอ้แม่งเลยแม่ย้อยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นคุยกันค่อยๆคุยกันอย่าเหยียบเอออย่าเหยียบเออดีดีเว้ยเออเนี่ยน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆเว้ยเฮ้ยใครวะดึงโอ้โหแม่งล้อมหน้าล้อมหลังแล้วผมจะไปยังไงอะทีเนี้ยเอออุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยนี่ไงขอเลือกกันนะครับผมผมเกลียดไงผมเกลียดรอแล้วผมเดี๋ยวจะเขาเปลี่ยนเป็นรอผมหนีก่อนนะโอเคดึงทมินไปฮะเหลือสามสิบวิครับผมอย่ามาโตมาอีกแล้วอย่ามาโตอีกแล้วไอ้ลูกชาย ไอ้ลูกชายจะมาชนะพ่อได้ยังไงให้ลูกชายมาแล้วนะครับผมอุ้ย อืมอืมเอาอีกทีนึงล้างแค้นไม่เอาโบอาเมื่อกี้ทำค่ารอเลยรอรอปะทะเขาไม่มีทางรู้เป็นผมแล้วไม่มีใครรู้นี่ไงหลบนะครับผมยอมโดนยอมโดนไม่ใช่ยอมโดนหรอกหลบพลาด <laughs> เฮ้ยเยอะจังวะอืมเบาได้เบาเพื่อนอืมหลบทับ โอ้ตายเลยอ่ะจะตายเลยอ่ะดึงไม่ทันเฮ้ชนะไปเกือบแพ้เลยครับผมเกือบแพ้โอเคไปพบตาสุดท้ายกันเลยครับผม ตาสุดท้ายฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องชายที่สนับสนุนไอดีนี้เข้ามาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไฮโดคุณโหดมากๆเลยนะผมไปเล่นมาผมรู้สึกว่าเฮ้ยบูทสามบูทตันนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผมเออมันจริงนะอันนี้พูดจริงเดี๋ยวเราเขายึดกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ warp ทมินไปนี่นะแล้วก็ warp เลยนะเขาจะไม่ทันปังนี่ไงจังหวะมันต้องแม่นนิดนึงโอ้เป็นไงฮะเจอโบฟาดไปทีเป็นไงคามินาริดิคามินาริแล้วโอ้โหมันไอ้นี่นะครับผมต้องระวังมันคามินาริรบเป็นไหมมันโดนนะครับผมเพราะผม dodge ไม่ทันไงอืม skill dodge มาไม่ทันมัน cooldown skill อะไรเฮ้ยกิ้งมาใกล้ๆโบไม่ชอบนะอย่ามาจับตัวโบ ขอเลือดละกันนี่ไงหิวหิวปะล่ะนี่ตีแม่งเลยนะครับผมอืมอืมนี่กะอย่างนั้นเหรอเฮ้ยใครบินมาวะชนแล้วหนีอีกแล้วผมโคตรเกลียดอะไรพวกนี้นะไม่ไม่เคยรับผิดชอบต่อสังคมโอ้โหนี่มันจำจริงๆมันไส้แล้วไปดีกว่าอย่าไปเสียเวลานะครับผมโอ้โหคิงอุ้ยกระเด็นออกมาไอ้คิง ได้ได้ได้โอ้โหมาสองตัวเลยว่ะเฮ้ยมาสองตัวไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวมาสองตัวล้อเล่นไหวเว้ยน้องอ้าวอะไรอ่ะโดนแต่ skill ออกโอ้โหอุ้ยโดนย่ำหน้านะครับผมเลือดเหลือเก้าสิบอนาถจริงๆแมตช์นี้อุ้ยมามันมามันมาอืมเฮ้ยเรามีอุตะเว้ยไม่กลัวเว้ย โอเคเอ้ยนั่นมันมันไปแล้วนะครับผมเรายึดเลยอุ้ยอะไรวะตกใจโอ้ใจหายใจหายหมดเลยที่แท้ก็เป็นเพื่อนเรานี่เองอืมโบตกใจมาเลยยึดทมินเอ้ยลูกไฟใครแม่ง <laughs> มาหลังมาหน้าแน่เรียบร้อยครับผมสี่หมื่นเก้าตายทีหมันไส้เหยียบหน้าข้าใช่ไหมเมื่อกี้ดังยุบเลยนี่เออรอเลยนะครับผมคือด่านเนี้ยผมแนะนำนะ การได้ธงสองของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ได้เปรียบมากๆนะครับผมเป็นเกมที่ได้เปรียบมากๆยิ่งสายโล่เรามายืนได้ทุกอย่างมันง่ายเลยนะ อันนี้พูดจริงอืม <laughs> อะไรโอ้ยโดนตัดเลือดเลยแม่งเลยแห่ไปทีมันเหมือนเขาแห่ไปแล้วนะเหมือนเขาแห่ไปแล้วนะครับผม โอเค นี่สวัสดีครับดึงสิครับนี่ล็อกเป้าก่อนนะเวลาเจอใครต้องล็อกเป้านะครับผมนี่ไงหูมุมผมได้เปรียบกันมุมผมได้เปรียบกว่าอืออืออือโอ้ได้เปรียบบ้านบ้านคุณเลยล้มโบไม่ชอบตายเลยนะครับผมโอเคใครมาวะอ๋อโอเคโอเคโดฝั่งเรานะเห็นไหมถ้าโล่เนี่ยผมพูดเมื่อกี้เลยนะครับถ้าโล่เรามายืนตรงนี้คือจบแล้วแล้วเราก็เพื่อนโซนธงบ้านจบฮะแค่นั้นเลยนะผมด่านนี้ไม่ได้เป็นต้องเอาธงกลางก็ได้นะครับผมแต่ผมจะเอาไงเข้าใจป่ะเรื่องเรื่องของเรื่อง <laughs> อะไรวะ จะล้มอ้าวเดินไม่ได้เฮ้ยเดินไม่ได้คืออะไรโอ้ยโดนเลยเมื่อกี้มันเดินไม่ได้เว้ยเพื่อนๆเมื่อกี้เดินไม่ได้มันบั๊กนะครับผมเกมบั๊กเยอะจริงๆบั๊กว่าแหลบ <laughs> แบบว่าลักแห่ไปทีจบไปนะครับผมก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะผมใหม่คลิปหน้าครับอยากดูตัวละครอะไรคอมเมนต์ละกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยโอ้โหตายจนได้แม่ง ผมใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ